มาดูภารกิจของคนไทยค่ะตอนนี้เราจะต้องกอบกู้ศักดิ์ศรีของแกงไตปลาสำหรับคุณผู้ชมอยู่ภูมิภาคไหนลองมาคุยกันว่าปกติทานแกงไตปลาหรือเปล่าทานแล้วรู้สึกอร่อยหรือเปล่าปกติคุณทานหรือเปล่า
ต้องบอกว่าตอนเด็กๆเนี่ยไม่ทานเลยนะพอทานไปนิดนึงแล้วรู้สึกว่ามัน รสชาติมันเผ็ดรสชาติมันเค็มเกินไปแต่พอโตขึ้นมาเนี่ยพอกินจริงๆจังๆแล้วเนี่ยติดเลยติดใจเลย
น่าจะเป็นลักษณะเดียวกับชาวต่างชาติที่เขามีมุมมองต่อแกงไตปลาซึ่งเป็นอาหารภาคใต้ของประเทศไทยเราทำให้การจัดอันดับเมนูอาหารที่ยกให้แกงไตปลาเป็นเมนูยอดแย่ทำให้คนไทยค่ะต้องลุกฮือขึ้นมาพากันติด
เออ
#save แกงไตปลาแล้วมีการตั้งข้อสังเกตนะคะว่าชาวต่างชาติอาจไม่รู้วิธีการกินแบบคนไทยก็เลยไม่ปลื้มในรสชาติงานนี้ทำเอาคนไทยแบบเราก็ต้องพร้อมใจกันกอบกู้ศักดิ์ศรีนะคะพากันโพสต์ภาพกินแกงไตปลาแล้วก็อยากให้ชาวต่างชาติเปิดใจวิธีการกินอย่างถูกวิธีค่ะ ผู้สื่อข่าวของเราค่ะคุณจิราพรคำพาพันธ์จริงๆคุณจิราพรคุณแป๋วแหววเนี่ยเป็นคนอีสานนะ
อา
แต่ยังต้องไปกอบกู้ศักดิ์ศรีให้แกงไตปลาเดินทางไปเลยค่ะที่ร้านขนมจีนในซอยวิภาวดี
<chuckles>
60 เข้าครัวไปดูวิธีการทำแกงไตปลาสูตรทำน้ำยาแบบดั้งเดิมของคนใต้
อืม
ไฮไลท์ที่เขาจะมีการผสมก็คือพุงปลาซึ่งคนใต้เนี่ยเขาเชื่อว่านี่มันเป็นของที่อร่อยแล้วก็ล้ำเลิศเรียกอีกชื่อหนึ่งของแกงไตปลาก็เลยมีชื่อว่าแกงพุงปลาค่ะกลิ่นเนี่ยหอมคลุ้งไปทั้งครัวเลยนะคะมีส่วนผสมของสมุนไพรนานาชนิดเจ้าของร้านบอกว่าแกงไตปลาเนี่ยเป็นเมนูขายดีอันดับหนึ่งของร้านนะคะต้องทำวันละ2หม้อแต่ที่ถูกจัดให้เป็นเมนูยอดแย่เชื่อว่าต่างชาติอาจไม่รู้วิธีการกินว่าจะต้องทานคู่กับอะไรบ้างจึงจะอร่อยค่ะ
ที่ชาวต่างชาติคิดว่าเขาน่าจะไม่ชอบแม่คิดว่าเขาน่าจะติดใจกับอะไรคะรสชาติหรือว่ากลิ่นของมัน
น่าจะถ้า น่าจะกลิ่นหรือเปล่าคะกลิ่นหรือว่าออกรสบาง
อืม
รสชาติ ไม่กินกับแบบว่าเค็มอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นพวกเค็มหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อา อ๋อ
กลิ่นแรงหรือเปล่าแต่ก็ต้องกินกับแบบ
ค่ะ ต้องกินยังไงให้อร่อย
ผัก ก็มีผักอะกินขนมจีนข้าวสวยร้อนๆแล้วก็พวกไข่เจียวปลาทอดอะไรอย่างเงี้ยกินค่ะ
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ ถึงจะอร่อยใช่ไหมคะ
เงี้ยถึงจะอร่อยใช่ค่ะ
อืมคุณจิราพรบอกว่าได้ลองจับคู่นะครับกินแกงไตปลากับขนมจีนดูแล้วก็แบบนี้ครับ มันต้องกินคู่กับผักสดด้วยนะครับหลายๆอย่างแบบนี้นะครับเป็นเครื่องเคียงที่ขาดไม่ได้และด้วยรสชาติที่มันเผ็ดครับก็เลยทำให้ไข่ต้ม
ค่ะ
ถูกนำมากินคู่กันด้วยคนใต้เขาบอกว่าหร่อยแรงเลยครับ
อืม
กินแกงไตปลา กับขนมจีนนะคะ นอกจากจะมีผักเคียง มีไข่ต้ม อีกอย่างที่กินให้อร่อยเขาบอกว่าเครื่องเคียงมันต้องเยอะ เพราะว่าแกงไตปลามันรสชาติเผ็ด อย่างเงี้ยไก่ทอดปีกไก่ทอด จะช่วยตัด ความเผ็ดได้เยอะมาก แบบเนี้ย คือ คนใต้ก็บอกว่าถ้ามันกินแบบเครื่องเคียงที่แบบมันครบแบบเนี้ยคือไม่ได้แค่ไปแบบ ไปชิมแค่ น้ำแกงไตปลาแบบเนี้ย แต่กินครบแบบเนี้ย คือมันอร่อย มันเผ็ด มันเผ็ดมากแล้วมันอร่อยมาก ต้องกินแบบนี้ค่ะดังนั้นเขาเคยบอกว่าแซวกันนะคะว่า คนที่มาจัดอันดับเนี่ยเคยได้กินแบบนี้ไหมเคยได้กินแบบ full option แบบที่ดิฉันกินแบบนี้หรือเปล่าถ้าลองมากินแบบนี้ดูจะรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ย แกงไตปลามันอาจจะอร่อยขึ้นมาคือแบบไม่ได้เป็นเมนูยอดแย่ด้วยซ้ำนะคะ
เห็นแล้วหิวไหม กินกันขนาดนี้แต่ไม่เฉพาะคุณจิราพรที่ไปลองมานะคะแล้วก็ไม่ใช่แค่ถูกปากคนไทยเท่านั้นอย่างที่คุณผู้ชมหลายคนคอมเมนต์เข้ามาว่าต่างชาติเขาทานไม่เป็นก็เลยรู้สึกแปลกๆกับรสชาติแต่อินฟลูเอนเซอร์ชาวเกาหลีใต้คนนี้ค่ะคนใจฟูของเราคนไทยทุกคนที่ตอนนี้มียอดคนติดตามใน
ครับ
YouTube กว่า 2 ล้านคนนะคนไทยรู้จักการพี่จองกับคัลแลนนะคะบอกว่ารสชาติแกงไตปลาอร่อยพร้อมบอกว่าเป็นเมนูที่ชอบกิน
อืม
แล้วกินแบบเผ็ดๆเค็มๆถึงจะอร่อยอีกด้วยค่ะ
ใช่แล้วมีอันนี้ไหมครับมี แกงไตปลา เอาเผ็ดๆมากๆครับ ใช่ไหม ชอบมีแกง ไตปลา
โอ้โหสดแบบเพียวๆด้วยนะ <laughs> ก็ไม่มีเครื่องเคียง
hardcore กว่าคนไทยอีกนะ
ไม่มีเครื่องเคียงเหมือนคุณจิราพรเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะครับแต่ต้องบอกว่าเรื่องนี้มันเหมือนเป็นรสนิยมส่วนตัวไหมนะครับก็เหมือนกับที่ท่านนายกเศรษฐาทวีสินบอกเหมือนกันเมื่อวานนี้เนี่ยนายกให้สัมภาษณ์กับสื่อเรื่องนี้บอกว่าแหมลิ้นใครก็ลิ้นมันนะต่างชาติก็มีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันแล้วก็เชื่อว่ารัฐบาลนี้และคณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยก็จะมีการส่งเสริมเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องด้วยนะครับก็ต้องยอมรับว่าอาหารบางอย่างมันอาจจะมีรสชาติที่ไม่ถูกปากของชาวต่างชาติครับ
ค่ะ
ไม่ทราบเลยครับ อันนี้มันก็แล้วแต่ลิ้นใครลิ้นมันนะครับ ผมว่านะครับ มันก็เขาก็มีสิทธิ์ที่จะเขียนอะไรได้นะครับ เพราะว่า ก็ให้ความเป็นธรรมว่าจริงๆ แล้วก็มีอาหารไทยหลาย ๆ ชนิดที่ติดอันดับ top 10 ของโลกเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าผมเชื่อว่าแกงไตปลาอาจจะเป็นรสชาติเผ็ดนะครับ แล้วก็มีความเข้มข้น แต่ในส่วนตัวผมเองผมชอบมาก
แกงไตปลาเนี่ยตอนนี้กลายเป็นกระแสอาหารไทยและแฮชแท็กร้อนในโลกออนไลน์นะคะแฮชแท็ก save แกงไตปลาเมื่อเว็บไซต์ Taste Atlas เว็บไซต์ที่ให้ข้อมูลอาหารเขาจัดอันดับอาหารท้องถิ่นจากทั่วโลกโดยเปิดเผยว่าแกงไตปลาของไทยติดอันดับหนึ่งแต่จาก 100 ของเมนูอาหารยอดแย่ที่สุดในโลก Taste Atlas เขาบรรยายรสชาติของไตปลาเอาไว้นะคะว่าแกงไตปลาเนี่ยมีปลาเนื้อหนา กลิ่นหอมต้นกำเนิดมาจากภาคใต้ประกอบด้วยเครื่องในปลาหมักเครื่องแกงรสเผ็ดอาหารเครื่องเคียงประกอบด้วยปลาแห้งผักอื่นๆเนื่องจากความเข้มข้นและกลิ่นที่หอมฉุนแกงไตปลาจึงรับประทานคู่กับข้าวสวยเป็นเครื่องเคียงได้ดีที่สุดแต่ว่าไม่ใช่แค่แกงไตปลาเท่านั้นนะคะที่ติดอันดับ 100 เมนูยอดแย่ของปี 2024 ถ้าเข้าไปดูเว็บไซต์ Taste Atlas แล้วพบว่ายังมีเมนูไทยอื่นๆคุณผู้ชมลองดูค่ะแกงไตปลาอันดับ 1 ยอดแย่ใช่ไหมคะก็จะมีข้าวคลุกกะปิอยู่อันดับที่ 27 หอยทอดอันดับที่ 29 จิ้มจุ่มอันดับที่ 44 หมูน้ำตกอันดับที่ 73 ผัดวุ้นเส้นอันดับที่ 75 เชื่อว่าคนไทยเห็นเมนูเหล่านี้แล้วจะรู้สึกว่าไม่นะสำหรับเราเนี่ยมันเป็นอันดับต้นๆที่เราเลือกรับประทานด้วยซ้ำไป
อืม อืม
แล้วถ้าย้อนกลับไปปี 2023 ค่ะแกงส้มไทยติดอันดับที่ 12 อาหารยอดแย่ของโลกคนที่ชื่นชอบอาหารไทยก็ออกมาเถียงแบบขาดใจนะคะบางคนถึงกับบอกว่ากินทุกวันยังได้มีประโยชน์อีกด้วย
จริงๆแล้วนอกจากอาหารยอดแย่แล้วเขาก็ จัดอันดับอาหารที่อร่อยที่สุดในโลกเหมือนกันและไม่ใช่แค่แกงไตปลานะครับแล้วก็หลายๆอย่างที่ไล่เรียงมาที่บอกว่าเป็นอาหารที่ยอดแย่หรือว่าไม่ถูกปากของชาวต่างชาติแต่ว่า
ค่ะ
Taste Atlas เนี่ยเขาจัดเมนูอาหารไทยเนี่ยเป็นอาหารที่ยอดนิยมในของโลกเหมือนกันนะครับถ้าย้อนไปดูปี 2023 นะครับอาหารไทยเนี่ยถือว่าติดอันดับ
ค่ะ
ที่ 17 เลยนะครับอาหารที่อร่อยแล้วก็เป็นที่นิยมเป็นอาหารที่ดีที่สุดของโลกแล้วก็มีเมนูหลายๆเมนูที่เขาจัดอันดับว่าเป็นอาหารอร่อยนะครับยอดนิยมนะครับก็หลายๆอย่างที่ฝรั่งเขานิยมกัน
อืม
ผัดกะเพรานะครับก็ติดอันดับอาหารที่อร่อยนะครับข้าวซอยนะครับแล้วก็มีพะแนงนะครับต้มข่าไก่แกงมัสมั่นก็ติดอันดับอาหารที่ดีที่สุดแล้วก็อร่อยในมุมมองของชาวต่างชาติที่
ค่ะ
Taste Atlas เนี่ยเขาไปสำรวจมาเหมือนกันไม่ใช่อาหารที่ ยอดแย่เท่านั้นยอดเยี่ยมของเราก็มี
ใช่ค่ะและที่สำคัญคุณผู้ชมคอมเมนต์กันมาเยอะมากนะคะบางคนบอกว่าต่างชาติเนี่ยซดน้ำซุปแกงไตปลาเข้าไปเนี่ยรู้เรื่องแน่ๆ
ครับ อืม
เมื่อสักครู่ไงคัลแลนเขาซดไปแล้วเขาก็ยังชอบนะหลายคนก็ถูกปากในแตกต่างกันไปนะคะก็เรียกว่าเป็นสีสันที่เอามาฝากแหละสุดท้ายแล้วคนไทยเราชอบอาหารแบบไหนเรารู้ว่าอาหารของเราอะไรอร่อยและรสชาติอย่างไรบ้าง
เออ <laughs> ครับ อืม ครับก็ขึ้นอยู่กับรสนิยมส่วนบุคคลก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ